วิดีโอนี้นะคะก่อนสิ้นสุดสัปดาห์นี้นะคะ จักรวาลนำพาสิ่งใดมาให้กับคุณนะคะ พลังงานสิ่งของผู้คนหรือสถานการณ์ใด พลังงานของ การครุ่นคิดนะคะ จดจ่อ อยู่กับบางอย่างอย่างมาก คุณอาจจะได้เจอสิ่งที่ทำแล้วรู้สึก ติดใจอะค่ะ นะคะ สิ่งที่ติดใจ สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือน คุณอยู่อีกโลกหนึ่งเลยอะนะคะ คุณหลุดไปอยู่ในอีกที่หนึ่งโลกหนึ่งที่คุณอาจจะเพลินมีความสุข นะคะ เป็นพลังงานของการเหมือน โหยหาด้วยนะคะ อาจจะเป็นช่วงเซนซิทีฟเนาะ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นช่วงฮอร์โมนเปลี่ยนแปลง นะคะ อาจจะเป็นวันนั้นของเดือนหรือ เป็นช่วงขั้วอารมณ์ที่อาจจะรู้สึกเศร้าง่าย นะคะ คิดถึงโหยหา เป็นพลังงานที่อาจจะแบบเซนซิทีฟ รับรู้อารมณ์ความรู้สึกได้ง่าย รู้สึกเศร้า นะคะ บางคนก็อาจจะแบบ ร้องไห้ ครุ่นคิดอะไรก็ร้องไห้ออกมา คือเป็นช่วงที่อ่อนไหว นะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ย ความอ่อนไหว ความครุ่นคิดมองเห็นถึงพลังงานที่ คือการอ่อนไหวไม่ได้หมายถึงคุณนั้นอ่อนแอ เพราะมีพลังงานของคนที่คุณมีเป้าหมายชัด แล้วก็ คุณดูชัดเจนกับบางเรื่อง คุณอาจจะเป็นนักสู้มากๆนะคะ นักสู้เป็นคนที่เข้มแข็งอย่างมาก แล้วก็เป็นคนที่เหมือนทำอะไรที่คุณอาจจะรู้สึกว่า เป็นพลังงานที่รู้สึกฮึกเหิม ถึงแม้จะเซนซิทีฟก็ตาม นะคะ เป็นพลังงานของสิ่งที่คุณคาดหวังอะค่ะ จะเป็นไป จะสมหวัง จะตรงตามที่คุณปรารถนา เพราะมีพลังงานของคุณจะเห็นดาวตกเนาะ แล้วก็พลังงานของความแน่วแน่นะคะ พลังงานของความแน่วแน่ที่อยากได้สิ่งนี้ต้องได้ อยากเป็นแบบนั้นแบบนี้ เป้าหมายคืออะไร นะคะ เพราะนั้นเห็นถึงพลังงานของความสมหวังนะคะ แม้เพียงเล็กน้อยคุณก็จะได้เห็นสัญญาณบางอย่างที่เห็นถึงความก้าวหน้านะคะ หรือว่าเห็นสิ่งที่อย่างน้อยพลังใจของคุณเนี่ยแหละ นะคะ เห็นถึงพลังงานของความโดดเด่นนะคะ ความโดดเด่นคุณเหมือนมีแสงเข้ามา หรืออาจจะเป็นชื่อเสียงโอกาสบางอย่าง สิ่งที่เข้ามาให้คุณได้แบบ สัมผัสได้เอื้อมมือไป สิ่งที่มันอาจจะแบบดูไกลเกินเอื้อมหรือดูยากจังเลย แต่คุณได้โอกาสนั้น คุณได้โอกาสในการหยิบจับ ได้โอกาสในการเข้าไปสัมผัสใกล้ชิดนะคะ หรืออาจจะเป็นการได้รับหน้าที่ หรือบางเรื่องที่จะทำให้คุณนั้นได้แสดงศักยภาพ หรือ มีผู้คนนะคะเห็นสิ่งเหล่านี้ในตัวคุณ อยากหยิบยื่นหรือสิ่งที่คุณทำมาโดยตลอดนะคะ มันเหมือน มันเริ่ม มีผลลัพธ์บางอย่างให้คุณได้เห็นนะคะ เพราะนั้นเห็นพลังงานของคนที่มีความทะเยอทะยานหรือว่ามีความเหมือน เขาเรียกว่าฮึกเหิมเนาะในการที่จะพาตัวเองไปสู่จุดที่ดีกว่า นะคะ จุดที่ มั่นคงกว่านะคะ พัฒนาไปในเชิงบวก แล้วมองเห็นโอกาสนั้น แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพออยู่ในจุดที่ แน่นอนพอจะดีขึ้นนะคะ หรือว่า คุณอาจจะเคยได้ยินที่เขาบอกว่าอะไรนะ มันต้องมาผจญเนาะกับคนที่กำลังจะไปได้ดี คนที่จะดัง คนที่จะเด่น คนที่จะประสบความสำเร็จ บางทีก็จะมีสิ่งที่อาจจะเป็น ระหว่างทางอะนะคะ ที่มันต้องมีบ้างอะเนาะ สิ่งที่อาจจะทำให้เราสะดุด หรือว่าการไว้ใจผิดคน การไว้ใจอะไรมากจนเกินไป ไม่ได้ดูหน้าดูหลังให้ชัดเจนหรือละเอียดอ่อน เพราะนั้นเป็นพลังงานที่อาจจะต้องแบบละเอียดมากขึ้นนะคะ ในการไว้ใจคนหรือว่าทำอะไรก็ตามต้องระมัดระวังให้ดี นะคะ พยายามที่จะ เหมือน มองซ้ายมองขวาให้ละเอียดนะคะ บางอย่างอาจจะมีจุดบอดหรือสิ่งที่คุณคิดไม่ถึง นะคะ สิ่งที่คุณอาจจะนอกจากคิดไม่ถึงหรือไว้ใจจนเกินไป จนไม่คาดคิดอะไรแบบนี้นะคะ เพราะนั้นก็อาจจะต้องละเอียดรอบคอบมากขึ้น พลังงานของ การ เป็นเพชรที่กว่าจะเป็นเพชรนะคะ คุณจะได้รู้สึกว่า เหมือนเป็นพลังใจบางอย่าง หรือว่าเห็นถึงความก้าวหน้าของตัวเองนะคะ ว่า กว่าจะเป็นคุณในทุกวันนี้ มันถูกบดขยี้หล่อหลอม ผ่านเผชิญอุปสรรคปัญหาที่หนักหน่วง นะคะ กว่าจะงดงามนะคะ กว่าจะเข้าที่ได้ขนาดนี้ นะคะ และรวมไปถึงของขวัญเนาะ บางคนเนี่ย คุณอาจจะได้รับของมีค่าหรือเป็นของขวัญ นะคะ เป็นสิ่งที่ มีค่าทั้งทางใจแล้วก็มูลค่าที่เป็นตัวเงินด้วย นะคะ เพราะนั้น ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของคุณ แต่คุณจะรู้สึกว่ามันล้ำค่า มันงดงาม ในบางคนอาจจะไปเกี่ยวข้องกับ การมั่นหมายก็ได้นะคะ เจอคู่เนาะ หรือเจอสิ่งที่จะเข้ามาเป็นสัญญาใจ สัญญาที่จะเข้ามาผูกมัดผูกพัน นะคะ และปฏิเสธไม่ได้นะคะ ที่ต้องยืนยันกับความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่ อ่อนไหวง่ายเนาะ ละเอียดลึกซึ้ง แต่เต็มไปด้วยพลังงานของความเข้มแข็ง นะ เพราะนั้นคุณจะ รู้สึกเลยว่าตัวเองเนี่ย มีศักยภาพนะ ตัวเองเนี่ยเข้มแข็งมาก ต่อให้เจออะไรอีก คุณก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ นะคะ คือเป็นพลังงานที่จะยากแล้วอะที่อะไรมากระทบอะก็จะทำให้รู้สึกแบบ ไม่ไหวไม่เอาแล้ว แต่จะกลายเป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งมากขึ้น นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมทิ้งท้ายเนาะว่า เหมือน support ในเชิงความรักความสัมพันธ์เชิงโรแมนติกนะคะ ที่ในบางคนเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสนะคะ ได้ถึงเวลาสักทีนึงนะ หรือว่ามันเป็นการเริ่มต้นเล็กๆอะค่ะ ที่คุณอาจจะรู้สึกว่า เหมือนเราได้ก้าวเข้าสู่ การพบเจอคู่รักที่ มีจิตวิญญาณเดียวกันเนาะ หรือว่ามีพลังงาน ที่ มันดึงดูดจนคุณไม่สามารถปฏิเสธได้อีกต่อไปนะคะ ซึ่งก็อาจจะนำมาซึ่งสัญญาการผูกมัด การผูกพัน หรือรวมไปถึงข้อสัญญาบางอย่าง เป็นข้อสัญญาที่อาจจะตอบโจทย์หรือว่าตรงตามจุดประสงค์ของคุณนะคะ ว่าคุณอาจจะมีจุดประสงค์ มีความมุ่งหมายในบางเรื่องนะคะ เหมือนกับอาจจะได้เซ็นสัญญาก็ได้ หรือว่าเป็นการพูดคุยที่จะมีการผูกมัด นะคะ